วันนี้วันหยุดค่ะทุกคนก็เลยว่าจะทำกับข้าวให้เด็กกินนะคะ แล้วเราก็จะไปตลาดไทยกันจ้า ที่ไปตลาดไทยไม่ใช่อะไรค่ะทุกคนแม่อยากกินแกงเห็ดขอนขาวนั่นเองนะจ๊ะหาซื้อแถวอยุธยาไม่มีแล้วค่ะทุกคนหาซื้อยากมากๆเลยค่ะทุกคนก็เลยต้องไปตลาดไทยนะคะพอไปถึงตลาดไทยเด็กๆนะคะอยากกินลูกชิ้นนะคะแม่ก็เลยให้รองท้องกันก่อนค่ะทุกคนทั้งๆที่ก่อนขึ้นมาก็กินข้าวไปแล้วนะจ๊ะเมื่อเด็กๆนะคะอิ่มแล้วนะคะแม่ก็เลยพาไปดูเห็ดนะคะผลปรากฏว่าเห็ดไม่มีเลยค่ะทุกคนเห็ดขอนขาวนะคะ แม่ก็คือแบบอุอังใจมากเลยนะคะเพราะว่าอยากกินมากๆเลยค่ะทุกคนพอมาถึงบ้านนะคะเด็กๆก็หิวข้าวอีกแล้วจ้าแม่ก็เลยต้องทำไข่ดาวให้เด็กนะคะเพราะเด็กๆอยากกินไข่ดาวนั่นเองค่ะทุกคนไข่ดาวของแม่นะคะ ก็คือไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะคะเพราะแม่ไม่ค่อยชอบทำไข่ดาวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแม่ทำไข่ดาวไม่เป็นค่ะทุกคนทำทีไรคือเป็นแบบที่เห็นเลยค่ะทุกคนอายุอายะนะคะ แตกแบบไม่ได้เป็นวงกลมเหมือนคนอื่นเขานะคะทุกคนสงสัยต้องซื้อแม่พิมพ์มันแล้วค่ะทุกคนเมื่อแม่ถามเด็กๆนะคะว่าอร่อยไหมเด็กๆบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนแบบพูดแบบน่าภูมิใจมากๆเลยค่ะทุกคนพ่อบ้านนะคะ วันนี้จะทำตุ๋นเนื้อวัวนั่นเองค่ะทุกคนพ่อบ้านอยากกินนานแล้วค่ะแต่ไม่ทำสักทีนะคะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเอื้องก็จะเอาปลานะคะ ทุกคนมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นพร้อมที่จะรับประทานเลยจ้าส่วนกุ้งก็แกะแช่ฟิตไว้เลยจ้า